เรียนท่านนายกรัฐมนตรีค่ะดิฉันจันประภาวิชิตชลชัยค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้ในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มาขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดงานกาชาดได้รับทราบว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะในเบื้องต้นจะมีคลิปเล่ากิจกรรมสำคัญสำคัญที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม แล้วก็ส่วนที่สองจะมีในเรื่องของกิจกรรมที่เป็นแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ที่อยากในเบื้องต้นขออนุญาตได้รับชมวิดีคลิปวิดีโอ บอกเล่ากิจกรรมงานกาชาดในปีนี้สักสองนาทีค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายก ปีนี้ก็ก็จะทำเป็นรูปแบบให้ generation ใหม่ๆได้ได้เข้ามารู้จักภารกิจของสภากาชาดไทยในรูปแบบต่างๆค่ะ
ปีที่แล้วได้ไป
ขอบพระคุณมากปีนี้ขออนุญาตเรียนเชิญด้วย
i Record เอ่อสำหรับเอ่อ i record dot org ปีนี้ค่ะ เราได้พัฒนาเป็นแบบแฟนตาซีสไตล์ก็คือเราวาดมือหมดเลยนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นเอ่อโซนที่เป็นกิจกรรมลอยฟ้าจะเป็นสามกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติซึ่งสอดคล้อง ปีค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรม สิบสาม กิจกรรมสุดหรรษา <laughs> ใช่เป็นสัญลักษณ์ของสวนลุมพินี น้องไอจังนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีแมสคอตมาด้วย จะเป็นตัวแทนของใช่ตัวตัวไอจังตัวนี้ค่ะอ๋อหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเรือเป็ดด้วยนะคะ มีเรือเป็ดที่จะเป็น ที่ระลึกปีนี้นะคะ เราออกแบบให้สอดคล้องกับเสื้อที่เป็นสัญลักษณ์ของงานกาชาดนะคะ มีรูปว่าวรูปโคมนะคะ แล้วก็มีข้อความงานกาชาดแล้วก็ Red Cross Fair สำหรับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวงานกาชาดประจำปีนี้ด้วยนะคะ ทั้งที่สวนลุมพินีแล้วก็เข้าประชุมในวันนี้นะคะ จะขออนุญาตให้ท่านเชิญชวนประชาชนมาเที่ยวงานกาชาดทั้งที่สวนลุม
ค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะมาเที่ยวงานกาชาดที่สวนลุมกันนะคะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาถึง ยี่สิบสอง ธันวานะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ได้มารับชมกิจกรรมด้วยว่าสภากาชาด ไทยของเรานะคะกำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง แล้วก็ได้มีโอกาสทำบุญด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็มีการซื้อสลากนะคะผ่านผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ไปอะนะคะ ก็สามารถซื้อได้แล้วตอนนี้เป็น Early Bird นะคะ ก็เอ่อราคาถูกลงนะคะ ก็ปกติแล้ว หนึ่งร้อย ใบจะ หนึ่งหมื่น บาท แล้วตอนนี้ หนึ่งร้อย ใบ แปดพัน บาทนะคะ ก็เงินทั้งหมดนะคะ ก็ทำบุญให้กับเอ่อสภากาชาดทั้งหมดนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้มากันเยอะๆค่ะ